นิยายเสียงเรื่อง นางบำเรอจอมโจรชีค ตอนที่สิบ ผู้หญิงของทาดิน ซาจันลา ชายหนุ่มอมยิ้ม ก่อนกดปลายนิ้วแรงๆ ยังมีสัดส่วนอื่นที่ไวต่อความรู้สึก นอกเหนือจากดอกไม้แรกแย้ม ทันทีที่ปลายนิ้วกดลง หญิงสาวก็หวีดร้องออกมาสุดเสียง จนหวั่นใจว่าคนภายนอกอาจจะได้ยิน ทาดิน อย่า คนดี เสียงดังไป คนข้างนอกก็รู้หมดว่าเราทำอะไรกัน เอา เอามือออกไป เธอสั่งเสียงแหบพร่า ร่างระทดระทวย หมดเรี่ยวหมดแรง ชอบละสิ อืม ได้โปรดเถอะ ทาดิน หนูรี ต้องการคุณ อ๋อ ที่แท้ก็อยากได้สิ่งอื่น ชายหนุ่มกระเซ้า แล้วก็จัดการความหอมหวานตรงหน้า ก่อนจะดันร่างบางออกแล้วกดใบหน้าลงไปหาความงามของเธออีกครั้ง และรีกระจ่างกัดปากให้กับความรู้สึกที่แปลกประหลาด มังกรใหญ่ของเขาแนบชิดคอเคลียกับร่างกายของเธอ มันร้อนและสั่นเยือกจนเธอรู้สึกได้ แต่พออ้าปากจะพูดอะไรบางอย่างออกไป สาวน้อยก็ต้องปล่อยร่างระทดระทวยให้อิงแอบกับอกกว้างอย่างไร้เรี่ยวแรง แต่เวลานี้เธอไม่คิดอะไรแล้ว นอกจากสิ่งที่รอคอย การได้เป็นผู้หญิงของทาดินอย่างสมบูรณ์แบบ นารีกระจ่างหลับตาแน่น รับรู้ถึงแรงสะท้อนจากอกกว้าง เขาหอบหายใจแรงเช่นเดียวกับเธอ แต่เขาจะใจเต้นแรงเหมือนเธอหรือเปล่า ดวงหน้าเล็ก ขยับให้ใบหูพอดีกับหัวใจของชายหนุ่ม เธอได้ยินเสียงหัวใจของเขาเต้นถี่กระชั้น มุมปากอิ่ม แอบยิ้มอย่างยินดี อดคิดไม่ได้ว่าเวลานี้หัวใจของเธอกับเขาเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน ยิ้มอะไร นารีกระจ่างกระพริบตาปริบๆ ก่อนจะหยัดรำคอขึ้นกระซิบที่ข้างหูของเขา หนูรีดีใจที่ได้ยินเสียงหัวใจของคุณเต้นเป็นจังหวะเดียวกับหนูรี ทาดินหลุบตาลงมองคนในอ้อมแขน ความใสซื่อบริสุทธิ์และแสนหวานมีอำนาจพอที่จะทำให้หัวใจแกว่ง นี่เป็นอีกเรื่องที่เธอไม่ควรรู้ ร่างบางถูกผ่อนให้นอนลงบนที่นอน ชายหนุ่มจูบปากของเธอยังดูดดื่มอีกครั้งอย่างกระหาย มือใหญ่นวดเฟ้นไปตามร่างกาย ปลุกปั่นให้ร่างน้อยสั่นเทิม เตรียมพร้อมรับมือในสิ่งที่ใหญ่กว่า ก็ตั้งใจปั่นป่วนอารมณ์ของเธอ เพื่อที่เขาจะได้เข้าไปอยู่ในร่างกายของเธอให้ได้ พร้อมแล้วใช่ไหม เธอพร้อมที่จะเป็นของฉันเต็มตัวแล้วนะ เขาถามหลังจากถอนจูบ ค่ะ หนูรีพร้อมแล้ว ดูเหมือนว่าคำตอบของเธอจะไม่สร้างความมั่นใจให้เขาเท่าไหร่ มือหนาเดินลงไปรูปรายร่างกายของเธออีกครั้ง ความลื่นไหลจากน้ำหวานในกายนุ่ม บอกได้เป็นอย่างดีว่าเธอพร้อมแค่ไหน สัดส่วนของฉันคงทำให้เธอเดินไม่ได้สักหนึ่งถึงสองวัน เธอแน่ใจแล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้หนูรีตอนนี้ คุณจะอยู่ได้หรือเปล่าล่ะคะ เธอย้อนถาม คล้ายคนเป็นต่อ ได้ยินเสียงสบถเป็นภาษาตุรกี ก่อนที่เขาจะดันร่างของเธอ แล้วแทรกเรือนกายใหญ่โตเข้าหา ทาดินปิดปากนุ่มดูดกลืนเสียงของเธอ เขาค่อยๆผลักดันร่างกายที่ใหญ่โตเข้าไปในความนุ่ม เจ็บ ทาดินคะ หนูรีเจ็บ อย่าร้องให้ฉันหยุดตอนนี้ เพราะฉันเดินหน้าแล้ว ไม่คิดจะถอย นารีกระจ่างแทบขาดใจ น้ำตาหลั่งรินออกมาเป็นสายทั้งสองข้าง ไม่คิดว่าความสัมพันธ์ของชายหญิง จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดมากมายเพียงนี้ จะก่อให้เกิดความเจ็บปวดมากมายเพียงนี้ ร่างกายของเธอราวกับจะแยกออกเป็นเสี่ยงๆ ทั้งอัดอั้นจนหายใจไม่ออก ทาดินแช่ตัวอยู่อย่างนั้น เวลานี้เขาเองก็แทบจะขาดใจ อยากจะขับเคลื่อนเดินหน้า หรือไม่ก็โจรจ้วงอย่างที่เคยทำ แต่น้ำตาของนรีกระจ่างกับความบริสุทธิ์ผุดพองที่เธอตั้งใจจะมอบให้ ทำให้เขาสำนึกได้ว่าควรถนอมสิ่งที่มีค่านี้ไว้ให้มาก ชายหนุ่มทรุดตัวลงทาบทับ โดยเท้าแขนทั้งสองข้างค่อมร่างบางไว้ กัดปลายคางเล็กเบาๆ ระพรมจูบไปทั่วดวงหน้าที่แดงก่ำ ดีขึ้นไหม น้ำเสียงทุ้มของเขาช่างอบอุ่นเสียจริง อบอุ่นไปทั่วหัวใจดวงน้อย ที่กำลังตื่นกลัวและหวามไหว นารีกระจ่างไม่ตอบ ได้แต่พยักหน้าบอก และจิกปลายเล็บลงบนไหล่ตึงแน่นของเขา เมื่อเขาเริ่มเคลื่อนไหวตัวเองช้าๆ ได้ยินเสียงกัดฟันกรอด ราวกับเขาเองก็เจ็บปวดเช่นเดียวกับเธอ ถ่ายความเจ็บปวดมาที่ฉัน กดเล็บให้ลึกๆ เท่าที่เธอต้องการเลยหนูรี ทาดินถอนร่างกายเกือบสุด เขาก้มลงมองสัดส่วนที่ประสานกัน แล้วก็เห็นสีแดงข้น ติดอยู่ที่ความกำยำ นึกภาพภูมิใจไม่น้อย จนต้องเลื่อนปากลงไป จูบหวานๆเป็นรางวัลให้เธอ ผ่อนคลายนะหนูรี อย่าเกรง ปลอบใจไปก็เคลื่อนไหวร่างกายตามไปด้วย แล้วรีกระจ่างหลับตาพริ้ม เตรียมรับความเจ็บปวด แต่แปลกที่มันไม่มาเยือนเธออีกครั้ง มีเพียงแค่ความแปลกปราบไม่มากระอึดอัดตึงแน่น เหงื่อการแตกพรากจากความเจ็บปวดเริ่มซึมออกมาอีกครั้ง หากแต่ครั้งนี้ไม่ใช่เพราะความเจ็บ แต่เป็นเพราะอารมณ์หวามไหวที่ทำให้เธอต้องกัดฟันและจิกปลายเล็บระบายลงกับร่างแกร่ง มือน้อยอ้อมมากอดรัดร่างหนา กรีดปลายเล็บลงบนแผ่นหลังกว้างเป็นทางยาว ยามที่เขาเคลื่อนไหวลำตัว อย่าทำแบบนั้นลูรี เพราะมันจะทำให้ฉันรุนแรงกับเธอการเคลื่อนไหวของนรีกระจ่างเป็นการเร่งเร้าให้ทาดินขยับกายรุนแรง หากแต่ถ้าทำแบบนั้นคนที่จะไม่ไหวก็คงเป็นเธอเขาจึงปรามเสียงเครียด ทั้งที่อยากจะโจรจ้วงรุนแรงอยากร่วมรักกับเธอให้สมกับเพลิงอารมณ์ที่คุกรุ่นอยู่ในใจ แต่แม่สาวน้อยบอบบางเกินไปเธอจะต้องได้เวลาเพื่อปรับตัวอีกสักระยะ ดูเหมือนว่านารีกระจ่างจะไม่ฟังเสียงสมองของเธอสั่งการให้เธอสะบัดร่างกายตอบโต้ ดวงหน้าสวยแหงนเงยไปด้านหลังปลายเล็บจิกถึงศีรษะของเขาและฝากรอยเล็บไว้บนแผ่นหลังจนแสบ ชายหนุ่มออกแรงส่งให้หญิงสาวได้พบกับความสุขอาการสะท้านเยือกเกร็งกระตุกเป็นจังหวะบอกให้รู้ว่าเธอถึงที่หมายปลายทางแล้วผู้ที่เป็นทั้งชีคจอมโจรและนักร้องหนุ่มรูปงามจึงส่งตัวเองขึ้นฝั่งฝันตามเธอไปเสียงคำรามราวกับเจ้าป่าทำให้นรีกระจ่างลืมตาปลืมมองความงดงามของชายหนุ่มร่างแกร่งเป็นมันวาวจากหยาดเหงื่อที่อาบร่างเส้นเลือดบนลำคอปูดพองกล้ามเนื้อเกร็งเครียดเนื้อตัวแดงก่ำไปทั่ว นี่นะหรือเวลาที่ผู้ชายถึงสวรรค์ ทาดินสุดกายหวบลงทาบทับร่างนุ่มที่ชื้นเหงื่อ เขายังคงฝากฝังความเป็นตัวตนไว้ในร่างกายของเธอ ดวงตาคมสีฟ้าเข้มสบเข้ากับในตากลมสวยในตาที่แสดงถึงความรักอันบริสุทธิ์ มอบให้กับเขาเพียงผู้เดียว บัดนี้เธอเป็นผู้หญิงของเขาแล้ว หลับซะ เธอจะต้องพักผ่อนให้มากๆอ๋อ เมื่อนึกอะไรบางอย่างได้ชายหนุ่มก็ออกจากร่างกายของสาว อุ๊ย เสียงอุทานจากสาวน้อยดังขึ้น จากที่ไม่รู้สึกอะไร มาเวลานี้นรีกระจ่างเริ่มปวดร้าวตรงส่วนกลางของลำตัว ทาดินเห็นหน้านิ่วๆก็นึกสงสารหยิบยาแก้ปวดลดไข้มาให้เธอ ทานซะ อีกไม่กี่ชั่วโมงเธอคงไข้ขึ้น สาวน้อยรับยาและแก้วน้ำที่ยื่นตามมาหลังจากทรงตัวนั่งด้วยความยากลำบากร่างกายของเธอปวดระบมไปหมด ผู้หญิงคนอื่นจะเป็นเหมือนเธอหรือเปล่าหนอ เขานั่งลงที่ขอบเตียงจัดการเช็ดเนื้อเช็ดตัวไม่เว้นแม้แต่ส่วนลี้ลับทำเอาสาวน้อยขวยเขินอย่างหนัก นึกในใจว่าเขาเคยทำอย่างนี้กับผู้หญิงคนอื่นไหม ถ้าไม่เธอคงเป็นผู้หญิงที่โชคดีที่สุดในโลกกระมัง สาวน้อยซึมซับความอ่อนโยนทั้งการกระทำและแววตา ถ้าเขารักเธอสักนิดก็คงดี ขอแค่เศษเสี้ยวในหัวใจที่ว่างให้เธอเข้าไปเดินเล่นเท่านั้น ขอเท่านี้ เท่านี้ หญิงสาวหลับตาลงในไม่กี่นาทีต่อมา เธอคงจะเพลียมาก ทาดินหวังว่ายาแก้ปวดจะช่วยให้เธอไม่เป็นไข้ ความรู้สึกผิดกำเนิดขึ้นในใจ เขาไม่เคยหลับนอนกับผู้หญิงวัยละอ่อน ไม่เคยได้พรหมจารีจากใครฟรีๆ แต่สำหรับนรีกระจ่าง เธอดันด้นมาจากเมืองไทย เพื่อหวังจะมอบสิ่งนี้ให้เขา สาวน้อยใจเด็ด ขนาดเจอโจรร้ายทำร้ายร่างกาย เธอก็ยังฝืนความกลัว อยู่รอเขากลับมา ทาดินไม่แน่ใจว่าเขาควรจะดีใจหรือเสียใจต่อความกล้าบ้าบิ่นของเธอ รู้แต่ว่าตอนนี้เธอเป็นของเขา ไม่ว่าจะกี่วัน กี่เดือน กี่ปี หนูรีจะต้องเป็นของทาดิน ซาจันลา แต่เพียงผู้เดียว รัตติกัญญามองไปรอบๆกระโจมหลังใหม่ เธอถูกย้ายเข้ามาอยู่ในนี้ได้สองวันแล้ว และคราวนี้เธอก็ไม่มีทางหนี เพราะมีคนตัวใหญ่ผิวดำเมี่ยม ยืนเฝ้าอยู่ ถ้าไม่มีดาบโค้งงอ ด้ามยาว เธออาจจะหาทางหนี แต่นี่แค่มาตวัดปลายคมวาววับฟาดฟันร่างของเธอ รัตติกัญญาก็ไม่ต้องเดาเลยว่า ตัวเองคงตายอยู่กลางทะเลทรายแน่ หญิงสาวหันมองผ่านม่านหนาหนักที่กั้นเป็นประตู ถูกตวัดขึ้น ทันใดนั้นก็มีร่างของผู้หญิงสาวในชุดสีส้มสดและสีแดงแป๊ดเข้ามา แค่เพียงได้สบตากัน สองสาวก็ยกมือขึ้นปิดปาก และซุบซิบ พูดคุย พร้อมกับส่งสายตาเหยียดเหยียดมายังเธอ ดูนี่สิ ข้าก็นึกว่าเราจะมีกันเพียงสองคน กลับมีอีกคนอยู่ด้วย เซ็งเลย มีคู่แข่งเพิ่มขึ้น นั่นสิ แต่ถึงยังไง เราก็สวยกว่า ว่าไหม ใช่ ท่านชีคเรฮานไม่เลือกหน้าจืดนี่หรอก ดูสิ จืดเป็นปลาขาดน้ำ เสียงหัวเราะราวกับข่มขันเต็มประดา แต่รัตติกัญญาไม่ขำเลยสักนิด จะให้ขำได้ยังไง ในเมื่อพวกหล่อนนินทาเธอ ให้ได้ยินเต็มสองรูหู ชี้ แหม ทำมาเป็นดัดจริต ปิดปาก แต่เสียงของหล่อนน่ะ ดังเหลือเกิน เอ๊ะ ผู้หญิงสองคนนี้พูดภาษาไทยนี่นา พวกเธอเป็นคนไทยเหรอ รัตติกัญญาถาม อย่างน้อย ถ้าเธอสื่อสารกับใครสักคนได้รู้เรื่องก็คงดีล่ะ อ้าว นี่เจ้าเป็นคนไทยหรอกเหรอ มาจากแคว้นไหนกันล่ะ ผู้หญิงในชุดสีส้มถาม แคว้น ไม่ใช่ ฉันมาจากประเทศไทย ฉันถูกหลอกมา และมีผู้ชายแก่มาประมูลฉันได้ เราก็พาฉันมาที่นี่ เหรอ นางอย่างเจ้าเนี่ย ยังต้องหลอกอีกเหรอ หน้าซื่อๆ ออกจะโง่ด้วยซ้ำ ข้าว่าเจ้าเต็มใจมามากกว่า หน่อยจะมาว่าเธอซื่อและโง่หรอ รัตติกัญญากำหมัดแนบลำตัว ท่องไว้ในใจว่าใจเย็นๆเธอจะต้องรู้เรื่องอะไรหลายๆอย่างจากผู้หญิงสองคนนี้จำไว้ใจเย็นๆอย่าใจร้อนลืมตัวต่อพวกหล่อนซะก่อน ไม่งั้นแม้แต่เพื่อนปากเสียเธอก็คงไม่มี พวกเธอพูดภาษาไทยได้ไง เป็นคนไทยเหรอ ใช่เราเป็นคนไทย พวกเรามาอยู่ที่นี่แต่โชคดีที่เข้ามาเป็นนางในฮาเร็มของชีคบารอซักแคว้นบามบาแต่พอเวลาเปลี่ยนไป นางฮาเร็มก็ถูกเปลี่ยนไปตามกาลเวลา พูดเหมือนแม่ยี่หร่า ว่าตัวเองตกอยู่ในสภาพใด ซ้ำยังดูมีความสุขที่ได้ตกเป็นนางบำเรอของชายคนหนึ่ง เมื่อถึงเวลาเปลี่ยน เราได้รับการปลดปล่อย มีเงินมีทองมากมาย แต่ไม่สบายเท่าอยู่ในฮาเร็ม อีกคนเสริม อยู่ในฮาเร็มอะนะ งานไม่ต้องทำข้าวก็ไม่ต้องซื้อนั่งนั่งนอนนอนถึงเวลากินข้าวก็ได้กินอาหารอร่อยอร่อยมากมายผลไม้หวานหวานทุกอย่างล้วนแล้วแต่ไม่ต้องหามาเองทั้งนั้น พอตกดึกท่านชีคบารอซักเรียกใครคนนั้นก็เข้าไปมอบความสุข ให้กับท่าน แหมแหม ท่านมีความสุขเราก็มีความสุขไปด้วย รัติกัญญาทำหน้าปั้นยากฟังดูก็ท่าจะสบายแต่ตบท้ายด้วยการมอบร่างกายให้กับชายได้เชยชมโดยไม่มีความรักเป็นเพียงหน้าที่อยู่ๆไปไม่ต้องง่อยเปี้ยเสียมือเสียขาหรอกหรือที่ไม่ได้ออกกำลังหยิบจับอะไรเลย ดีขนาดนั้นได้หรอ หญิงสาวถามออกไปเสียงเบา คิดดูว่านางในฮาเร็มมีเป็นร้อย ท่านจะใช้บริการใครกว่าจะมาถึงเราโอ้ย สบาย นอนรอท่าเดียว สาวชุดแดงบอกแล้วหรี่ตามองรัติกัญญาอย่างประเมิน อย่าบอกนะ ว่าเจ้าไม่เคยหญิงสาวสะบัดหน้าไปมา ไม่เคยหรอก ก็บอกแล้วไงฉันถูกหลอกมาที่นี่ จะบอกว่ายัง virgin อยู่นะสินี่นี่ฉันจะเล่าอะไรให้ฟังนะ ท่านชีคบารอซักโปรดสาว virgin ท่านจะใส่โต๊ะสีขาวบางๆไว้รอท่า มีนางในฮาเร็มคนหนึ่งเคยเล่าให้ฟังว่า ตอนที่ได้ปรนเปรอท่านครั้งแรกท่านแขวนพวงมาลัยที่นางทำไว้ที่เจ้านั่นด้วย สาวชุดส้มเล่ายังออกรถยกมือข้างหนึ่งขึ้นมาปิดปากทำท่ากระซิบกระซาบเราเจ้านั่นของท่านน่ะ เอ้ย อย่าให้พูด แต่ก็เอาเถอะ เล่าแล้วก็เพลินปากเล่าสิเล่าสิข้าชอบฟัง สาวชุดแดงเขย่าแขนรบเร้าให้เพื่อนเล่าราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลก แหมเจ้าละก็ ทำเป็นไม่รู้ไปได้ ว่าเจ้านั่นกับท่านชีคบารอซัก ขนาดเท่าไหร่กัน พอแล้วพอแล้ว พวกเธอพูดเรื่องอะไรกัน เหมือนมันเป็นเรื่องปกติเลยนะ รัติกัญญาทนฟังไม่ไหว ยกมือขึ้นห้าม หน้าตาแดงระเรื่อเพราะหลงวาดภาพที่สองสาวเล่าสู่กันฟังอย่างสนุกปาก โอ๊ย ในฮาเร็มน่ะ วันๆ ก็คุยกันแต่เรื่องนั้น ไม่มีอะไรทำ ก็พากันไปอวดรูปร่าง ถ้าเธอได้เข้าไปอยู่ในฮาเร็มนะ เราก็จะรู้เอง รัติกัญญาเริ่มใจหวั่นว่าเธอจะถูกส่งไปเป็นนางในฮาเร็ม ถ้าต้องไปเจอผู้ชายตัณหากลับ บ้าเซ็กจนขึ้นสมองแบบนั้น เธอต้องตายแน่ๆ ขนาดมีผู้หญิงเป็นร้อย แถมยังวิกลจริต เอาพวงมาลัยไปห้อยไว้ที่นั่น บ้าจริงเชียว ที่นี่เป็นบ้านป่าเมืองเถื่อน ไร้อารยธรรมอย่างที่เธอคิดไว้จริงๆ นี่เราจะไปที่ไหนกัน พวกเธอรู้ไหม ไปคัดเลือกนางในฮาเร็มของท่านชีคเรฮาน ไฮลูสบิน มาริกี แคว้นซาลบัด แคว้นที่ร่ำรวยที่สุด ในนครซานมัตริยะ ได้ยินว่าท่านชีคผู้นี้เป็นบุคคลลึกลับ ไม่มีใครเห็นหน้าเต็มๆเลยสักคน นอกจากท่านชีคคาฮาริมา ท่านชีคฟารุก พระองครักษ์ซาบิน ลึกลับขนาดนั้นเชียว ท่านหน้าตาเละตุ้มเป๊ะ จนใครเห็นไม่ได้ล่ะ พวกเธอยังอยากจะเป็นนางในฮาเร็มของเขาอยู่ไหม รัติกัญญาถามในสิ่งที่อยากรู้ เพราะผู้หญิงสองคนนี้ท่าทางชื่นชอบความสบายมากกว่าสิ่งอื่นใด แล้วถ้าต้องอยู่สบาย คอยรับใช้คนหน้าผีล่ะ พวกเธอจะยังอยากสบายอยู่ไหม ข้าว่าไม่หรอก ได้ยินมาว่าท่านแข็งแกร่ง มีเรือนกายสูงใหญ่สง่างาม มีดวงตาคมเหมือนเหยี่ยว ท่านจึงได้รับสมญานามว่าพญาเหยี่ยวแห่งพื้นทราย แต่ถึงท่านจะหน้าตาเละ พวกเราก็ไม่รังเกียจ เพราะเราจะได้สบายไปตลอดชาติ เงินที่มีอยู่ก็ยิ่งเพิ่มมากขึ้น สบายสบายแบบนี้ ไม่ต้องทำอะไร ถ้าท่านเบื่อเราก็ไปคัดเลือกเป็นนางในฮาเร็มที่แคว้นอื่น แล้วเขาไม่ได้เลือกผู้หญิงที่ความบริสุทธิ์หรอกหรอ สมัยนี้ทำรีแพรใหม่มีเกลื่อนไป เลือดสีแดงน่ะไม่มีประโยชน์หรอก ผู้หญิงเราแค่ขี่ม้า ขี่จักรยาน ก็ขาดแล้ว ผู้ชายน่ะ แค่นอนด้วยแล้วมีความสุขก็พอแล้ว ยังไม่ทันที่ทั้งสามคนจะพูดคุยซักถามกันต่อ ชายแก่ฮัมบารีก็เข้ามาเรียกทั้งหมดให้เดินออกไป โดยมีรัติกัญญารั้งท้าย ภาวนาขอให้เธอไม่ต้องพบเจอกับสิ่งที่หวาดกลัว ขอให้เธอออกไปพ้นจากเมืองเถื่อนนี้เร็วๆ ไม่กี่ชั่วโมงต่อมาหญิงสาวก็เข้ามาอยู่ในรั้ววังกว้างใหญ่รอบๆวังมีต้นไม้สีเขียวขจีมีบ่อน้ำเล็กใหญ่มีผู้คนและร้านค้าประปรายดูราวกับเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ที่สุดที่รัตติกัญญาได้พบท่ามกลางทะเลทรายเวิ้งว้างวังทรายฟานนี่ใหญ่จริงๆเลยนะสมฐานะของชิคเรฮันจริงๆดูนั่นสิ เรากำลังจะเข้าไปที่วังสีชมพูนั่นใช่ไหม น่าจะใช่นะ ที่นั่นเป็นวังสีชมพูที่พักของนางในฮาเร็ม โอ้โห ดูนั่นสิ ภายในวังทรายฟานมีสระว่ายน้ำด้วยเยี่ยมจริงถ้าได้อยู่ที่นี่คงมีความสุขน่าดูเลยเนอะ พวกเจ้าอย่ามัวเสวนาอยู่เลย รีบๆเดินเข้าไปเร็วๆถ้าอยากอยู่ที่นี่จริงก็รีบเข้าไป ชักช้าเดี๋ยวถูกตัดหน้าหมดหรอก ฮัมบารีบอกสามสาวด้วยภาษาอาหรับิก ซึ่งมีสองสาวเท่านั้นที่ฟังรู้เรื่องส่วนรัตติกัญญาที่แต่งตัว ส่วนรัตติกัญญาได้แต่งงเป็นไก่ตาแตกไม่รู้ว่าเขาพูดอะไร เธอเดินตามทุกคนไปเรื่อยๆแต่ในความคุ้นคิดก็มีความตื่นตาตื่นใจ กับสถาปัตยกรรมของชาวทะเลทรายภายนอกเหมือนบ้านป่าเมืองเถื่อนมีแต่ฝุ่นทรายให้ตลบแต่ภายในวังทรายฟานและบริเวณรอบๆกับอุดมสมบูรณ์ นี่กระมังอำนาจของน้ำเงินจะเนรมิตอะไรก็ไม่ยาก ภายในวังสีชมพูประดับไปด้วยดอกไม้นานาชนิด กลิ่นพันดอกไม้กลิ่นกำยานลอยฟุ้งเข้าจมูกแต่หญิงสาวก็รู้สึกว่ามันหอมแปลกพวกเขาเอาดอกไม้พวกนี้มาจากไหนกันนะมีดอกกุหลาบสีแดงที่เธอชอบด้วย โคมไฟแชนเดเลียคริสตัลระย้าดูเก่าแก่และงดงามจนประเมินค่าไม่ได้ทำให้เธออ้าปากค้างเพราะสีทองอร่ามสะท้อนดวงตา บอกว่าเป็นทองแท้ หาใช่ทองเขไม่ โอ้พระเจ้านี่เจ้าของวังไม่ต้องขับรถทองคำฝังเพชรหรอกหรือ รวยขนาดนี้สินะ ถึงได้มีแต่คนอยากนอนด้วย ในความคิดของรัตติกัญญาคำว่าฮาเร็มคือสถานที่ต้องห้าม ที่กักขังผู้หญิงจำนวนมากเพื่อบำบัดความใคร่ สถานที่นั้นคงไม่ค่อยมีอากาศถ่ายเทภายในอยู่รวมกันเบียดเสียดแออัดแต่ที่จริงแล้วกลับตรงกันข้ามลิบลับที่นี่กว้างขวางมีห้องหับอยู่เรียงราย แม้จะไม่มากขนาดร้อยห้อง แต่ก็แบ่งออกเป็นสัดส่วนมีกระจกกั้นด้านหนึ่งมองออกไปเห็นสระว่ายน้ำขนาดใหญ่ นอกจากแชงดาเรียแล้วยังมีม่านลายฉลุสีสันสดใส ดูไม่อึมครึมความเย็นที่คงมาจากเครื่องปรับอากาศให้ความรู้สึกแตกต่างมากเหลือเกินห้องสุดท้ายที่ขวางหน้าอยู่จะใหญ่กว่าห้องอื่นเธอคิดว่าคงเป็นสถานที่ ท่านชีคเสพสมกามากับบรรดาสาวในฮาเร็ม ด้านหน้าห้องนั้นมีผู้หญิงนับสิบคน นั่งบ้างยืนบ้างคงกำลังรอคนสำคัญที่สุดมาคัดเลือกกระมัง รัตติกัญญาและสองสาวถูกสั่งให้รอที่นี่ ชายแก่ฮัมบารี เดินไปอีกทางและเธอก็ไม่เห็นเขาอีกเลยเวลาผ่านไปนานจนหญิงสาวแทบจะหลับพวกเธอก็ถูกเรียกออกไปนอกวังสีชมพู โยดา การตาราสาวสวยหน้าคมอย่างคนอาหรับมีผ้าปิดหน้าบางเบาสีเดียวกับชุดนางนิ้วหน้าอย่างไม่พอใจที่ชีคเรฮานให้ความสำคัญคัดเลือกนางในฮาเร็มวันเดียวกับวันที่เธอมาวันนี้เธอต้องเด่นที่สุดแต่การคัดเลือกนางในฮาเร็มคนใหม่กลับแย่งซีนเธอไปหน้าตาเฉย ทุกคนให้ความสนใจกับการคัดเลือกนางในฮาเร็ม มากกว่าชื่นชมความงามของเธอเสียอีก หญิงสาวผู้มีฐานันดรสูงส่ง เท่าเทียมกับชิคเรฮานรู้สึกเสียหน้ายังหาที่เปรียบไม่ได้ หากแต่พอได้นั่งเคียงข้างกับเจ้าเมืองหนุ่มผู้ลึกลับ รัศมีของความมากเสน่ห์ทำให้เธอจำต้องนั่งเฉยเพื่อหวังให้เขาพอใจเธอผู้ชายไม่ชอบผู้หญิงเรื่องมากเธอรู้ดีแต่มั่นใจว่าเขาต้องหลงเสน่ห์ของเธอจนได้ ทานนี่สิโยดา องุ่นที่ซาบินซื้อมาหวานมากเลยนะ ชิคเลฮานพยายามหาเรื่องชวนคุย แต่ก็เป็นเพียงการชวนคุยแบบนับคำได้โยดาสวยเขาไม่เถียงแต่ท่าทางหญิงพยองขอตั้งบ่าแม้ใบหน้าสวยจะขยันส่งยิ้มหวานให้เขาก็ตาม ทำให้เรฮานไม่รู้สึกชอบพอเธอเลยสักนิด เขาแน่ใจว่ามันเป็นการเสแสร้งหรือไม่ก็หวังสิ่งตอบแทนมากกว่ารอยยิ้มจริงใจให้ชวนลุ่มหลงเจ้าค่ะท่านพี่ แล้วท่านพี่ล่ะเจ้าคะ ไม่ทานสักหน่อยหรอคะ เดี๋ยวข้าจะป้อนให้เพราะเรฮานเป็นผู้ชายอกสามศอกด้วยกระมังเขาจึงไม่คิดปฏิเสธอยากจะทำอะไรก็เชิญแต่จะให้ชอบคงยาก เอาสิ มีคนป้อนก็ดี ข้าจะได้ไม่ต้องยกมือให้เมื่อย ท่านไม่คิดจะถอดผ้าปิดปากหน่อยหรอเจ้าคะ ข้าจะได้ป้อนให้ถนัด ไม่ ข้าไม่เคยถอดมัน แม้ในเวลาที่ข้าเข้าไปอยู่ในฮาเร็ม เพราะไม่ต้องการให้ใครรู้ว่าเขามีน้องชายอีกคนที่หน้าตาเหมือนกัน เลยาตจะต้องอยู่ในที่ที่สว่าง และเขาต้องเสียสละให้น้อง อยู่ในที่มืด ดูเป็นบุคคลลึกลับ แต่เพราะทำตัวลึกลับ ทำให้ไปทางไหนก็มีแต่คนหวาดกลัว ทั้งที่ความจริงแล้วเลฮานไม่น่ากลัวเลยสักนิด แต่ก็ดี ทำอะไรจะได้ง่ายๆ โยดาไม่เซาซี ส่งองุ่นเข้าปาก ด้วยการตวัดผ้าเล็กน้อย ดวงตาคม ตัดกับผิวขาว และปลายจมูกโด่งแหลมที่ดันออกมา ทำให้เธอแน่ใจว่าชิคเรฮาน รูปร่างงามไม่เบา เมื่อครั้งพบกันครั้งแรก เขาก็ทำตัวลึกลับแบบนี้ แต่นั่นก็เป็นแรงจูงใจให้เธออยากเข้าหา ถึงจิตใจของผู้ชายตรงหน้า ในขณะที่โยดากำลังป้อนองุ่น บรรดาสาวๆที่ส่งเข้ามาคัดเลือก เพื่อเป็นนางในฮาเร็ม ก็เดินเรียงเข้ามา ทุกคนยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดาน และติกัญญาก็เป็นหนึ่งในนั้น เสียงปรบมือสามครั้ง เรียกให้ผู้หญิงคนแรกก้าวออกมาข้างหน้า แล้วหมุนตัวเพื่อให้เห็นเรือนร่างและสัดส่วนที่ซ่อนไม่มิดภายใต้เสื้อผ้าบางเบา ดวงตาคมจัดนั้น รัตติกัญญารู้สึกคุ้น ในยามที่ชิคเรฮานกวาดตามองทุกคน แล้วเธอก็เบิกตากว้าง ความคุ้นเคยที่ว่าคือดวงตาของจอมโจร เป็นไปได้หรือผู้ชายที่แต่งตัวเหมือนโจรจะเป็นคนเดียวกับชีคหนุ่มตรงหน้า ร่ำรวยขนาดนี้จะเป็นโจรเพื่ออะไร เธอพยายามแย้งตัวเองว่าไม่ใช่ เขาคนนี้ปิดปากทำให้เธอไม่เห็นเรียวปากนั่น ว่าใช่โจรที่ปล้นจูบไปจากเธอหรือเปล่า ความสงสัยทำให้เธอจับจ้องไปที่เขาไม่วางตา ชีคเรฮานรู้สึกว่าตนถูกจ้องมองจากใครบางคน เขาก็ละสายตาจากหญิงสาวที่ยืนหมุนซ้ายหมุนขวา และมองหาเจ้าของดวงตาคู่นั้น แล้วเขาก็ตัวชาวาบเมื่อสบตาหวานของหญิงสาวในชุดสีเขียวสด ร่างเล็กบอบบาง อ่อนแอน ใบหน้าหวานล้ำ ฝังอยู่ในใจเขา ผู้หญิงไทยคนนั้น มาคัดเลือกนางในฮาเร็มด้วยหรือ